พอแล้ววะ4 โลเอาไป
แล้วหลายท่าเขาก็ไม่ว่าแล้ว
ยาท้องเสียก็ได้ให้ยอมกิน
เป๊กล่ะเป๊กเราเห็นกินข้าวก็น้องล่ะเป๊ก
ไปเที่ยวมายิบความพอ
พี่นายไปแก้ถั่วพี่ไปแก้ถั่วมาเอง
หมดแล้วอ่ะเราแหวว
บางวันเก็บไม่ค่อยเก่งได้200กว่าบาทค่ะ เมื่อคืนนี้ได้264 บาท ถ้าคนเก่งๆเขาได้300กว่า400
ขั้นต่ำได้ก็300กว่า
ประมาณกี่กิโล
ไม่รู้นะมันก็โลละ2.50 บาท
โล2.50 บาท
300 400แล้วแต่
ประมาณกี่ชั่วโมงนี้
ก็ประมาณตอนนี้ไปถึงสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 4 ทุ่ม
ตั้งแต่4 โมง
จ้ะ
ก็ได้อยู่วันหนึ่งก็400 500
จ้ะ ถ้าถั่วเยอะเราก็ได้เยอะขึ้นไปเรื่อย
มีทุกวันไหมครับเนี่ย
ก็มีทุกวันจ้ะ
มีทุกวันแล้วเป็นยังไงช่วงนี้ก็คือมีถั่วญี่ปุ่นมา เขามาปลูกในหมู่บ้านเราอย่างนี้เราก็มีสร้าง
รายได้ขึ้น
สร้างอะไร
พี่เงิน วัวเขาจะไปลงเฟซเหรอ
คืนนี้เลย ถ้าอันนี้ก็300กว่าบาทครับ
ประมาณ300กว่าบาท
ครับ
โลเท่าไหร่นะ
10 สลึงครับ2.50 บาทครับ
2.50 บาท
ครับ
แพงเยอะเมื่อคืน
ไฟบุมีว่ะ
ก็เนี่ยคนหอยแซกนี่เด็ เขาเรียกอะไร
พอยังอีก
กระเทงหมดกัน
อ้าวพอ
เราทำไป ตะกอนบอกเรื่องตลาด
ค่อยช่วยกันยกขึ้นอ่ะ
มันคอบ่ได้มันตกว่ะ
คนแบกจะได้แบก31 92
ก่อนแล้วนะ
สูงก็ว่า สูงจัดก็ว่า
โอ้แล้วไฟอะไรมาแกล้งแกล้งแน่
นี่
3 7 92
เจ็ด
เอาเลยเลย
ยกหมูด้วย หมูล่างยก
อ้าวให้ลบเลย
เอาเสียลบก็ตอนนี้ครับพิษอยู่เสียลบฟิตอยู่อ๋อเปลี่ยนกันเนาะ
ไปทางนู้น